ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thunder Rain Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด การทดสอบสมรรถนะจริงรายละเอียดเชิงลึกและการวิเคราะห์สเปคแบบครบทุกมิติ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์และกำลังมองหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 รถ Crossover 7 ที่นั่งขุมพลังไฮบริดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดเอเชีย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยผสานความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีประหยัดพลังงานได้อย่างลงตัว Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งในสไตล์ SUV ผสานความพรีเมียมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และราวหลังคาที่เพิ่มความสปอร์ต ตัวรถถูกออกแบบให้มีระยะความสูงจากพื้นมากพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางต่างจังหวัด ให้ความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น ขุมพลังของรุ่น HEV เป็นระบบไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มอัตราการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ระบบจะสลับการทำงานอย่างชาญฉลาดระหว่างโหมดไฟฟ้าและโหมดเครื่องยนต์ตามสภาพการขับขี่ ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและเงียบมากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความประหยัดและการเดินทางไกลที่ต้องการความต่อเนื่องของพลัง ภายในห้องโดยสารออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงปรับรูปแบบการพับได้หลากหลายเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและกล้องมองภาพรอบคันในบางรุ่นย่อย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้เหมาะสมกับสภาพถนนหลากหลายรูปแบบ ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในขณะเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ น้ำหนักเหมาะมือทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องง่าย ในด้านความคุ้มค่า Xpander Cross HEV 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถ 7 ที่นั่งประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีครบและดีไซน์โดดเด่นเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวช่วงวันหยุด ด้วยต้นทุนการใช้งานที่ลดลงจากระบบไฮบริด จึงตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและความประหยัดในระยะยาว โดยสรุป Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 เป็นรถ crossover Hybrid ที่ผสานความอเนกประสงค์ ความประหยัดและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวทั้งดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งภายในกว้างขวางฟังก์ชันครบครันและระบบความปลอดภัยที่มั่นใจได้ เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่มองหารถไฮบริด 7 ที่นั่งในงบประมาณที่เข้าถึงได้ หากคุณชื่นชอบรีวิวแบบละเอียดและต้องการติดตามรถรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Thunder Rain Review เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวดีในครั้งต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thunder Rain Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด การทดสอบสมรรถนะจริงรายละเอียดเชิงลึกและการวิเคราะห์สเปคแบบครบทุกมิติ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์และกำลังมองหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 รถ Crossover 7 ที่นั่งขุมพลังไฮบริดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดเอเชีย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยผสานความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีประหยัดพลังงานได้อย่างลงตัว Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งในสไตล์ SUV ผสานความพรีเมียมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และราวหลังคาที่เพิ่มความสปอร์ต ตัวรถถูกออกแบบให้มีระยะความสูงจากพื้นมากพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางต่างจังหวัด ให้ความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น ขุมพลังของรุ่น HEV เป็นระบบไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มอัตราการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย ระบบจะสลับการทำงานอย่างชาญฉลาดระหว่างโหมดไฟฟ้าและโหมดเครื่องยนต์ตามสภาพการขับขี่ ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและเงียบมากขึ้น เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความประหยัดและการเดินทางไกลที่ต้องการความต่อเนื่องของพลัง ภายในห้องโดยสารออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเบาะนั่งหุ้มวัสดุคุณภาพสูงปรับรูปแบบการพับได้หลากหลายเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Xpander Cross HEV 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและกล้องมองภาพรอบคันในบางรุ่นย่อย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้เหมาะสมกับสภาพถนนหลากหลายรูปแบบ ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในขณะเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ น้ำหนักเหมาะมือทำให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องง่าย ในด้าน